สวัสดีครับ ผม Big Scanner นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ ตัวใหม่ก็คือ LVscanPRO นะครับ ตัวนี้เป็นการรวมซอฟต์แวร์ที่ว่าเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ที่ว่าได้ใช้งานที่ว่าเสถียรมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เข้ามาก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเข้า auto อันนี้รุ่นรถนะครับ อันนี้ เอ ดี เอ เอส แล้วก็ Service นะครับ อันนี้ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ Service Function มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ในการ Reset Learning ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้รุ่นรถต่างๆนะครับ ตัวนี้ได้ทั้ง สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ รถยนต์ เครื่องยนต์สันดาปและรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ได้ immo ด้วยเช่นเคยนะครับ อันนี้คือทั้งหมดนะครับ เรามาดูฝั่งอเมริกานะครับ ฝั่งอเมริกามีรถอะไรบ้างนะ Ford ที่ว่าเราใช้งานนะครับ Ford อเมริกานะครับ อันนี้คือ Ford ออสเตรเลียนะครับ นี่ Ford ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็อันนี้ยุโรป ยุโรป รถยุโรปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทวีปเอเชียนะครับ ทวีปเอเชีย แล้วก็รถจีนเช่นเคยครับ อันนี้ฝั่งประเทศจีนนะครับ อันนี้เป็นจีน อันนี้เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอช ดี นะครับ ทั้งหมด นี่รถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกเราก็จะมีครบเกือบทุกรุ่นครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ แล้วก็อันนี้เป็น อี วี นะครับ หรือรวมทั้ง อี วี แล้วก็เป็นตัว ซี เอ็น จี แต่เป็นรถบรรทุกนะครับ อันนี้กล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็อันนี้โปรแกรมนะครับ แฟลช นะครับ แล้วมายี่ห้อ รถบัสนะครับ อันนี้รถบัสทั้งหมด แล้วก็อันนี้เครื่องจักร นี่เครื่องจักรนะครับ ตัวนี้ฝั่งยุโรปเขาได้ทำการพัฒนานะครับ ก็ รวมเขาเรียกว่า รวมตัวโปรโปซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ ให้มันใช้งานเสถียรมากขึ้นนะครับ นี่รถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ อี วี อันนี้ อี วี รถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อี โม นะครับ อี โม ก็จะมีอเมริกา ยุโรปนะครับ ยุโรป เอเชีย จีนนะ อันนี้ อันนี้การ ตรวจสอบชุดแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่รถไฟฟ้า นะครับ อันนี้เป็นมันจะแยกประเภทนะครับ อี วี อันนี้เช็ค อ่า เช็คทั่วไปปกติ อันนี้เช็คแพ็คแบตนะครับ แล้วก็ เอช ดี แพ็ค อ่า แพ็คแบต อ่า รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ยี่ห้อแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ การตรวจ อ่า แบต อันนี้ชุดแบตเตอรี่นะ แล้วก็ อี วี แต่ อี วี อันนี้ก็คือ เป็นไฟฟ้าตรงๆนะครับ ทั้งหมด อันนี้เราก็ ให้ดูนะครับ ไฟฟ้า แล้วก็ อันนี้ตัวจับพิน ก็ใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ อ่า ผมมาอย่างเงี้ยเทสให้ดูครับ อ่า เอช ดี แล้วกันครับ เอช ดี แล้วก็รถบรรทุก เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ โอ บี ดี รถบรรทุก แล้วก็ เดโม นะครับ อี ซี เอ็ม กล่องเครื่องยนต์ คัมมิน นะครับ Special Function ดีเซล นะครับ กดแปลก็ได้ อันนี้เน็ต หลุดหลุดหน่อยนะครับ ในกรณีที่เน็ตเราหลุดอย่างนี้นะครับ การแปลก็จะหยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับ แปลล้มเหลวเขาจะบอกแปลล้มเหลวอ่ะผมไม่ต้องแปลก็ได้ อันนี้มี การ ล้างนะครับ พวก ดี พี เอฟ ต่างๆนะครับ กดนะครับกด stop ก็จะหยุดนะครับ start ดูค่านะครับ จะหน่วงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตด้วย เครื่องเพิ่งเปิดนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผม Big Scanner ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ